สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจรัญทิพย์ Channel วันนี้แป๊บก็จะพาเพื่อนๆไปทำขนมต้มแดงใบเตยกันค่ะ แล้วก็จะไปผัดไส้กันนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีมะพร้าวขูด น้ำตาลทรายแดงป่น น้ำตาลมะพร้าว และเกลือป่นค่ะ มะพร้าวค่ะ น้ำตาลทรายแดงป่นค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือป่นค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ พักไส้ให้เย็นนำมาปั้นกันนะคะ เล็กใหญ่ตามชอบได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ป้าเป้าก็ปั้นไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำตัวแป้งขนมนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว น้ำใบเตย น้ำตาลทรายขาว และเกลือป่นค่ะ น้ำใบเตยป้าก็จะใส่อัตราส่วนไว้ใน description box นะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้ค่ะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ เกลือป่นค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ทยอยเติมน้ำใบเตยลงไปค่ะ จากนั้นก็ใช้มือนวดนะคะ ไม่พอก็เติมน้ำใบเตยได้ค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ อย่าให้เยอะจนเกินไปค่ะ นวดจนแป้งไม่ติดภาชนะก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ใช้น้ำมันทาบางๆให้ทั่วถาดนะคะ กันขนมติดถาดค่ะ
มือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราจะมาเริ่มห่อกันเลยนะคะ หยิบแป้งขึ้นมาขนาดเท่ากับไส้นะคะ จากนั้นก็ใช้นิ้วกดแบออกค่ะ นำไส้มาวางลงไปนะคะ ค่อยๆห่อให้มิดค่ะ อย่าให้มีรอยรั่วนะคะ ไม่งั้นตอนต้มขนมเราจะแตกค่ะ จากนั้นก็คลึงเบาๆนะคะ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ป้าป้าก็ห่อไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนใกล้จะห่อเสร็จนะคะ ให้เพื่อนๆต้มน้ำรอได้เลยค่ะ ต้มจนน้ำเดือดนะคะ ใส่ใบเตยลงไปต้มค่ะ พอเริ่มหอมตักใบเตยออกนะคะ ใส่ขนมที่เราปั้นไว้ลงไปต้มค่ะ ถ้าเขาเริ่มสุกก็จะลอยขึ้นเหนือน้ำแบบนี้นะคะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ เราจะรีบคลุกมะพร้าวตอนเขาร้อนๆนะคะ มะพร้าวจะติดดีค่ะตอนร้อนๆนะคะ คลุกให้ทั่วเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้ป๊าป้าก็คลุกมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถลองนำไปทำทานได้ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของป๊าเป้านะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ